การค้นหาตัวเองเนี่ยนะ หรือการค้นพบตัวเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยาก การที่เราจะค้นพบตัวเองก็ต่อเมื่อเราได้ทำงานมากมายงานเยอะแยะ การที่ทำงานเยอะแยะเนี่ยเราทำด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้คำนึงถึงคนอื่นที่จะเข้ามามีบทบาทกับตัวงานเรา เพราะฉะนั้นความคิดในการที่เราสเก็ตหรือเราสร้างสรรค์เยอะๆแยะๆเนี่ย มันก็เป็นตัวบ่งบอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือตัวเราเพราะเราคิดเองเราไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อจะเป็นผลประโยชน์หรือว่าจะไปซื้อไปขายอะไร แต่ว่าเราต้องการที่จะคิดเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมันยังอยู่ การค้นหาตัวเองเนี่ยยาก แต่การหนีจากตัวเองเนี่ยยากกว่าเพราะการหนีจากตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองได้ลอกของเก่าหรือว่าลอกความคิดเก่าๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายเราจะต้องพัฒนาตัวเองไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอไอเดียตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยพยายามแสวงหาก็คือ การหนีจากตัวเองที่เคยประสบความสำเร็จ ก็โดยการที่เราจะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนเทคนิคเปลี่ยนขนาด เปลี่ยนหลายๆอย่างเพื่อที่จะทดลองเพราะฉะนั้นงานของอาจารย์เนี่ยมันก็จะมีหลายๆรูปแบบ งานทุกชิ้นทุกทุกชุดเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันก็จะมีแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นเฉพาะทางนะครับ เมื่อเรารู้สึกว่าเราอยากทำ เราก็จะเราก็จะทำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าทำแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันซ้ำเก่าหรือว่ามันพัฒนาไม่ได้เราก็หยุดทำไปเที่ยวไปอะไรก่อนพอมีแรงบันดาลใจใหม่ที่เราคิดอยากจะทำอาจจะเป็นเรื่องของการใช้วัสดุในเรื่องของการใช้สีในเรื่องของ การสร้างเนื้อหาอะไรต่างๆขึ้นมาหรือแรงบันดาลใจจากสิ่งที่มีชีวิตหรือว่าสิ่งแวดล้อมหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เราไปพบเห็นแล้วเราเกิดการอยากทำอยากเปลี่ยนมันก็จะมีแรงขับให้เราได้ทำงานชุดใหม่ๆขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำงานทุกวันนะช่วงไหนที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำเราก็จะทำทำแล้ว เรากำหนดได้ว่า มันน่าจะประมาณ สิบถึงสิบห้า ชิ้นเราก็จะเบื่อแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นการปฏิบัติงานที่ผมทำงานศิลปะตลอดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วก็จะทำต่อๆไปจนกว่า เราจะอาจจะหลงหลงลืมลืมหรือว่าเราอาจจะทำอะไรไม่ได้อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าการทำงานศิลปะเนี่ย มันจะเป็นสิ่งช่วยให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์เพราะว่าเรามีความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขที่เราได้ทำอะไรที่พอใจในสิ่งที่เราคิดขึ้นทำขึ้นนะแล้วก็อาจ สิ่งนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เรียนศิลปะว่าเออคนเรามันก็ต้องมีอุดมการณ์ในการทำงานศิลปะอุดมการณ์ในที่นี้ก็หมายถึงว่าอาจารย์จะทำในแนวนามธรรมตลอด ส่วนแนวความคิดมันก็จะเปลี่ยนไปตามเวลาเปลี่ยนไปตาม ลักษณะของความคิดแต่ละชุดละชุดนะฮะมันก็ขึ้นอยู่ก็ช่วงนั้นแหละเราไปพบปะอะไรมาเราก็จะได้ความคิดตรงนั้นมาทำมามาสร้างสรรค์ ในโอกาสนี้เนี่ยผมก็ทำงานศิลปะมา หกสิบ ปีนะนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ตอนนี้ก็อายุ แปดสิบ ปี ก็ได้มีโอกาสเอาผลงานมาแสดงให้คนได้รับรู้ว่าตลอดระยะเวลาที่ทำศิลปะมา หกสิบ ปีเนี่ยมีอะไรที่มีความเปลี่ยนแปลงบ้าง ถ้ามีโอกาสได้มาชมงานที่ผมจัดแสดงนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับการ ที่จะเอาไปพัฒนาตัวเองในการทำงานศิลปะหรือว่าได้มาชื่นชมว่างานนามธรรมเนี่ยมันไม่ตันหรอกถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลาเนี่ยเราก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ในแนวของตัวเองที่ไม่ต้องอาศัยรูปแบบของความเป็นจริงก็ได้นะแต่ถ้าใครที่ทำงานสร้างสรรค์ในแนวที่เป็นรูปธรรม ก็เป็นงานศิลปะที่ดีได้นะครับก็คิดว่า งานนี้ จะแสดงให้เห็นถึงคนที่ทำนามธรรมมาตลอดชีวิตและเราจะได้เห็นว่า งานนามธรรมนั้นได้แสดงความงามเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะใช้ความรู้สึกในการดูมากกว่าที่จะดูว่าเป็นรูปอะไรนะเพราะว่าผู้ทำไม่ได้เจตนาที่จะเอาความเป็นจริงมาอยู่ในงานเพราะฉะนั้นก็เป็นลักษณะของเทคนิควิธีการทางด้านการสร้างสรรค์แบบนามธรรมก็คือดูแล้วต้องดู element ทางศิลปะ ที่แสดงถึงความงามในการจัดองค์ประกอบในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่มันเป็นแบบนามธรรมนะครับก็ขอให้ใช้ใจดูก็คือใจเห็นนั่นแหละนะครับแล้วมันก็จะมีความงดงามเกิดขึ้นในชีวิตว่าเออ งานนี้เนี่ยดูไม่ออกหรอกแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่างดงามแค่นั้นก็พอแล้วครับ